ตรงนี้เป็นบรรยากาศของตลาดเช้านะฮะ ก็จะมี ของกินนะเยอะแยะ
ว่ายซอยนี่มันถือเลขว่ะซอยนี่ถือเลขว่ะ
ด้านใน ก็จะ มีร้านขายเสื้อผ้านะแล้วก็มีร้านขายเครื่องมือ
ปั่น มันเนาะปั่นว่ะ
บรรยากาศเหมือน บรรยากาศเหมือนจตุจักรบ้านเรานะ ข้างในก็จะเป็น ร้านขายเสื้อผ้านะครับ ก็ เป็น ล็อกนะเป็นล็อกขายเสื้อผ้า ด้านในก็มี ชาวเวียงจันทน์มาเดินซื้อเสื้อผ้ากัน ส่วนใหญ่ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับ ด้านใน อันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้า ไม่แตกต่างกัน ด้านในนี้ก็มีร้านขายรองเท้านะครับ
นารานาราชิพาไปซื้อ
มีรองเท้าหนังก็ตกอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันกีบ ส่วนเสื้อผ้าก็อยู่ราวๆ สองหมื่นถึง ห้าหมื่น กีบนะครับราคาเสื้อผ้าโดย เฉลี่ยแล้ว ก็อยู่ที่ สามหมื่น สามหมื่นห้าพันกีบเสื้อผ้า ราคาเฉลี่ย นี่ก็เป็นรองเท้านะ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันกีบ นี่เป็นบรรยากาศ ภายใน ของตลาดเช้า ที่เวียงจันทน์
โตเท่าไหร่
ตรงนี้จะเป็น น่าจะเป็นตลาดสดนะ ก็จะมีร้านขายผักสดนะฮะ ราคาสามพันกีบมีกล้วย ผักสดนะครับอืมอืมนี่เป็นร้านผักสดตลาดนี้น่าจะขายแบบขายทั้งวันนะว่าตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้ว นี่ก็จะเป็นอาหารทะเลก็จะมีหอยแครงร้านขายปลา นี่ก็มีปลานิลปลาดุกนะฮะขายส่วนนี้เป็นอาหารสด ร้านขายปลาน่าจะมีแค่นี้นะครับ ตลาดสดที่นี่ ผมว่าน่าจะตอนเช้ากับตอนเย็นน่าจะคึกคักกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาแค่บ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงเองยังไม่มีใครมาเดิน ร้านค้าบางร้านก็อาจจะปิดประมาณนี้นะครับจะเป็นร้านขายเครื่องสำอาง
จะลามือเป็นจดหมาย
นี่ก็เป็นร้านขายเครื่องสำอางนะ
แก้วออกอย่างเดียวบอกแก้วออกแล้วออก
โซนนี้จะเป็นร้านขายเครื่องสำอางเยอะนะครับ